โดนเล่นแล้วพี่พอ การ์ดมูลค่า 3.5 ล้านเหรียญดันกลายเป็นของปลอมซะงั้น ก่อนจะเข้าไปรับชม อย่าลืมกดหน้าจอ 2 ทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ทุกๆคนยังจำคุณ loganpaul จากคลิปก่อนกันได้ไหมครับ เขาคือยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เป็นสายสะสมการ์ดโปเกมอนตัวยง ที่พาพิกาชู Illustrator ในระดับ PSA 10 พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ฟ้าด้วยราคากว่า 5 ล้านเหรียญ หากทุกท่านไม่เข้าใจ พวกเราได้ทำคลิปอธิบายไว้หมดแล้วตามนี้เลย ว่า PSA คืออะไร การ์ดพิกาจูใบนั้นมัน rare มากแค่ไหน และคุณ loganpaul ทำอย่างไรถึงได้การ์ดใบนั้นมา เอาเป็นว่ากลับเข้าเรื่องกันก่อน ใช่ครับ คุณ loganpaul คนนั้นโดนโกง เรื่องมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าพ่อใหญ่โลแกนเนี่ยได้ทำการซื้อกล่องโปเกมอนรุ่นแรกสุด ที่นับว่าเป็น First Edition Base Set หรือว่าเป็นการ์ดกล่องแรกของโปเกมอน ซึ่งนั่นถือว่าเป็นของที่หายากมากๆ และราคาพุ่งแรงสุดๆ ถึงหลักล้านดอลลาร์สหรัฐ แน่นอนว่าพ่อใหญ่โลแกนนั้นเป็นสายสะสมการ์ด เจอคอลเลกชันแรกสุดแบบนี้จะพลาดได้ยังไง พี่แกก็ควักกระเป๋าซัดไปเลย3ล้าน5แสนเหรียญสหรัฐ ซึ่งในวันที่พัสดุมาถึงเนี่ยพ่อใหญ่โลแกนก็นำทีมผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านมานั่งดูไปพร้อมกัน ตอนแรกทุกคนก็ต่างมั่นใจว่าดูยังไงก็ของแท้ ซีลใสก็ครบ โลโก้ก็มี ยังไงก็ของแท้แน่นอน แต่พอเปิดกล่องออกมาเท่านั้นแหละ ทุกคนก็ต้องผงะ เพราะว่าแม้แต่กล่องก็ไม่เหมือน หน้าตาของการ์ดที่ไม่เหมือน และซองก็ไม่ตรง ตัวซีลเองก็ไม่ถูกต้อง สุดท้ายทีมงานก็ประกาศกร้าวออกมาว่ามันคือของปลอมนะครับผม แต่แทนที่พ่อใหญ่โลแกนจะหัวเสีย พ่อใหญ่แกก็หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบแล้วก็หัวเราะออกมาเพียงเท่านั้น ซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้นั้นก็จบลงที่พ่อใหญ่โลแกนนั้นได้เงินคืนเต็มจำนวน แต่ว่าก็ยังต้องสืบเบื้องหลังพ่อค้าคนนี้กันยาวเหยียดอยู่ดี แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ